จะเอาสองตัวนี้นะ สวยไหม
อืม
ได้
ฮะ
เดี๋ยว
นี่ไอ้บอบ
อ่านมาอย่างไปโคกนะ
กัก
เออ
ตอนนี้
วันนี้เราพาทุกคน เข้าเมืองนะคะ จะพาไป ตลาด กับแกะ แล้วก็
ไม่เลย
จะมาซื้อกางเกงให้ตาด้วยนะคะ ตาฝากซื้อกางเกง เจ้ากุจีดาคอยคักแน่แท้ นี่คือ สกลนี่ มันเหมือนจะเจริญนะ แต่ก็ ถ้าธุรกิจกลางคืนเนี่ย สกลนี่สะพัดนะ แต่กลางเว้นนี่บ่ปานใด
กังเวน
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาดกับแก้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเปิดจากร้านเนาะ แต่อีหลีมันก็ยังเปิดอยู่ละเมื่อ4 โมงก็ยังทันอยู่2-3 ล้านเนาะ
เปิด
ก็รอดูว่าวันนี้เราจะได้อะไร อยากได้เสื้อแขนยาวมือสอง มาจากเกาหลีแบบนี้
ทาง
อันนี้คือเขาเข้าทางหลัง มันมีข้างหน้าแต่ไม่รู้ว่าเข้าทางไหน
ตลาดตุ๊กแกพลาซ่า
ไป
นี่ดิ
ตอนนี้เราก็จะมาจ่ายค่า
จอดรถ
จอดรถ 5 6 7 8 9 10 บาท ปะ ที่ไหนยังไงนี่
โบเพื่อเขาก็เปิด
เฮ็ด
ทางคุณฟังคนเดียว
ไว้
ให้มันบ่สำเร็จ เดี๋ยวมันก็มาตั้งแต่6-7 โมงอีกแล้วบ่ได้นอนมื้อเช้านี่
เอิญเท่เดียวถึงไหน
แต่ก็ได้ยิน
เอาก็เทื่อเดียวนะไม่ตอบ
ไปค่ะ เบิ่ง ตัวละ100 บาท แม่นบ่
นี่ดิใช่
ไม่อยากได้แบบเสื้อ
คุยเลย
แขนยาวที่เป็นแบบคอกลม
เฮ้ยคอย ฝากซื้อถุงเท้าอะไรแล้ว
บ่เออซื้อนะต้องถามนี่บ่
ถุงเท้าเอาไว้ใช้ยามหนาวคู่ละ10 บาท
โอ้ก็ต้องเป็นพรมละซะ
เจ็ดป่านนั้นคุณบอก
ฮะ
คุยเลย
อีนี่นี่
คุยเลย
นี่
นี่ใช่
ถามเลยนะ
เฮ้ยนี่เห็น
อยากได้บ่ไปใส่ไปโคกนะ
กัก
เออ
ไอ้ดิวเสือกกักหลาย
เที่ยวเสื้อกั๊ก บ่ไพ่ อุ้ยใส่เสื้อกั๊กนะวันนี้ อุ้ยโบมันน้อย
ได้นี่ เกาหลี
เออ
เกาหลี
หน่อยบ่
มันน้อยเดียวตัวนี้
ที่เลยนาย
นี่ใหญ่ ไอ้สีดำ
เอาไปใส่แบบสาวเกาหลี เป็นสาวโรงงานเกาหลี ได้ปะโบ
อ่านมาอย่างนอก
มันเซลฟี่เลย
สีดำเมื่อกี้เนี่ยมาดู มาซากเกินไป โอ้ยนี่ได้อยู่เทียว
พี่นาย
ใส่
นายนาย
ไอ้นี่นี่ เดี๋ยว
นี่
ที่ออกรถไปวะ
สักบาทโอ้ย20 บาทซื้อจะขาโตทิวเอา
นี่เลื่อมเลื่อมเลย
บ่เอาคนละโตเขา
เลื่อมเลย
ได้บ่
ได้ได้
มันมีแต่เสื้อ อันนี้บ่อันนี้ตัวละบ่เบิ่งราคา
มันก็ จัดไว้เป็นกองไปกองมัน
20 บาทโอ้ยบ่ได้ โอ้ยล่มคุยนะถ้าไม่คุยมันจะไม่ได้ของดี นี่บ่ได้20 บาทเอานะ เนาะ ได้ปะ
ได้
ใส่ไปโคก มักเสื้อฮูดอยู่บ่ทิวหาซอยเนี่ยนะทิว มันเป็นเสื้อฮูดอ่ะตรงนี้อ่ะโบ
ก็พูดคือ
นี่เลย เสื้อกันหนาวแบบของแท้
ได้ปะ
ได้
แต่มันหน่อยอ่ะมันเหมาะกับเพื่อน อ่ะเปลี่ยนกันนะเพื่อนคุยอ่ะตัวเมื่อยละ
เอาห่วยเหรอ
โอ้นี่เขา
คุยซะเนี่ย คุยตัวใดใส่ก็ใส่นี่เด้อ
เอ้า
จากหาโตคุยมาเลย
มันคือเป็นแบบนี้วะ มันคือเป็นแบบนี้
นี่นะคะทุกคนเราก็มา
โอ้นี่ยังไป
แบบนี้เลยคือเรามาสายเนาะมันก็จะ
ก็เอานะ หน่อย
อันนี้ยังเบิ่งดู เชนะอุ้ม
นี่นะอุ้มมักใส่ไปนะ
ขอบปก
คิ้ว
ตัวนี้วะ
นี่เหรอ
เออใส่ได้บ่
ได้ได้
เบิ่งก่อนแทกก่อน
น้อยเลย
หน่อยวะใหญ่อยู่ใส่นี่
อันนี้
เออได้ใส่
นี่เลย
นายเอา
เอ้า
คืองามเนาะ คืองามนาคืองามนี้
โบอันนี้ที่เรามักไปซื้อตลาดนัด
น่าคือว่าเสื้อกั๊กนี่ดิ
ใส่อันไหน
ตัวสีเขียวนี่นะ
นี่เหรอ
เออสีเขียวอันนี้
จับดู ใส่เบิ่งแต่มันก็ไม่เห็นในโค้งนะ
สีม่วงแจ่ม
ได้ไหม
แต่พอได้ใส่ยามหนาว
ได้วะ ได้
หรือให้ว่า
ตลาดนัดนี้เป็นของเรา นี่สะท้อนแสงหุ้ยสวยๆทิว
ได้เลยนี่
เพิ่นละโบ เซเว่นเอาหนา ไว้ใส่เต็น
นี่เด้
สวยอ่ะ
เออ เท่อีหลีอยู่นี่
เอาดีกว่าวะเอาได้ป่ะโบ
ได้
ใหญ่ปะ ปีน มันเปรียบเสมือนเรามาออกกำลังกายนะเนี่ย คันเลยว่ะ โบนี่พอ โบ เสื้อฮูด
นายรัก
เออเดี๋ยวนี้โบสวย ไปซักได้เลย แส่ให้เตอจากหน่อยเนาะ เอาเรื่องจริงเลย
ไอ้
มีแล้ว
เสื้อมุ้ง
เอาสีน้ำเงินออกมา วันนี้ไง เทียว เดี๋ยว
ทิวได้ทิว
ไม่มากหรอ ค่อยๆเนี่ย เอาแบบว่ามีอันนี้เด้อ
ได้บอกครับ
ได้
ขับรถ
เอออยากได้ตัวนี้
ใส่ขับรถ
บอกอยากได้ตัวนี้ปลดออกมาเลย
เหมือนกับเสื้อตัวสีดำเขาเลย
ไหนอันนี้20 บาทเออไว้ใส่อันนี้วะ เออได้เจ๊ เนาะได้ปะ
ได้
มันบ่น้อยบ่
โอ้ชา
มันบ่น้อยบ่โบ
บ่
ไปขับรถ
พอดีโต
เออเรียบร้อยเดินหน้า
ได้ปะ
ได้
ได้เท่
น้อยโทษ
ฮะ
น้อย
ซื้อไปแจกคน อาจจะซื้อไปให้ แจกคน อยู่บ้านดีกว่า เฮ้ยทิวได้ปะ ได้ปะได้ปะ
ได้สีนี้
ได้ปะ
ไม่ใช่สีนวลบ่
แม่น ได้เนาะ ชอดเกาะบัดนะ โบใส่ดูเป็นพรีเซนเตอร์ดู อันนั้นเป็นเสื้ออย่างหันทิว
เป็นไงนะ
เออได้วะโบ
เฮ้ยเป็นคอเซนเตอร์เลย
บูดบ้างดู นี่โบมันว้าวเหรอ ว่าง่ายๆเลย มันก็ดูดีกว่าเสื้อที่เขามีอยู่ปัจจุบันอยู่เด้
แถว
น่าอุ้มเนาะแบบนี้เนาะ
ตัวเล็กก็ได้
ตัว
เอาเลยไปเลย
เอา ใช่
ไม่เลือกแล้วลูกเลือกไหม20เหมือนกัน
พอละพอละ
พอละค่ะ
อยากขาย
อยากขาย ว่าโบสวยนะ
น่า
เอาพอ ไป อันนี้เดี๋ยวจะบาท 50เข้าไปเลือก
50 USA
ไหน
คุณ
เข้าไป แตกแบงค์พันบะ
ใช้แบงค์ซาวห้าใบ
อันนี้จักบาท
มีเหรอ
อันนี้จักบาท
ที่ไนกี้อ่ะ
มิสเตอร์
นี่
เอาแม่โบคนละโต
ตรงนี้ว่ะ
มันบ่มีเสือที่บ่มีแบบ อันนี้นะ อันเด นี่ได้กี่ตัวแล้วคะ
ตอนนี้ได้ห้าตัวแล้วค่ะ
อันนี้คือเรามาอีกโซนหนึ่งก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะ ก็จะมีทั้ง120ทั้ง50 160ราคาแตกต่างกันไป แต่โดยส่วนมากเราจะเป็นเสื้อฮูดนะคะ เสื้อที่มี
เหมาะกับยามหนาว
ใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่าปีนี้จะมียามหนาวไหม อันนี้สวย เออ ตรงนี้เหมาะกับเรา ได้ไหม
ได้
How much อย่างเงี้ยได้ สไตล์เราชอบอย่างเงี้ย สีเหลืองด้วยไหม
ได้
โบเขาบ่ได้เหมาะ
ทิว
มันแห่งบ่ได้เหมาะ
สีขาว
นี่ เราต้อง สี
เออใช่สวย
อะไรนะโบเมเพิ่นว่า original สีพาสเทล ที่บาทโบ
ร้อยหนึ่ง
โอ้80 บาท
มันจะคิด
What is next thing เลือกไหมโบ
What is next thing?
เลือกไหม มีแต่งามๆที่วันนี้สวยไหมลูก จะเอาสองตัวนี้นะ สวยไหม
อืม ก็คือกันเลยฮะ
ฮะ คืออยู่ใส
โอเค
เดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ให้เด็กน้อยคนละตัวพอ เกตเทล มันน้อยมาตัวนี้
ชอบไหม พี่คิว
หมดแล้ว สวยไหม โบสวยไหม
น้อย
มันหนาแห้งเลยล่ะ
จะมักอัน
มีแต่นิวยอร์กมาเลยของคอย
จะมักนิวยอร์ก
อยู่
เอาอีกตัวหนึ่ง
สามตัวลอยบะ พอแล้วล่ะ ไหน ตอนนี้เราก็มาร้านที่สองแล้วนะคะ อันนี้เป็นเสื้อยืดของอายตัวละ35บาท นี่ตัวเท่าไหร่
35เหมือนกัน
เอา 5 บาท
ไป มาดูว่าเงิน300-400เราจะได้กี่ตัว
ไม่ฮอดเลยนี้
นี่ขนาดอันนี้กี่ร้อยนี่แล้ว
ไป อันนี้100
อันนี้100อันนี้160
160 แล้วไหน
อันนี้ 100ถุงเท้า
ถุงเท้าให้ใคร
ให้แม่
แม่กลัวหนาว
ใช่10คู่ 100
โอ้ย ตัวอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
10
เอาเหรอคือถึกแท้ไปดูดีกว่าปะ ทอมมี่ก็มีนะ นี่
อุ้ยชอบ
ใส่เบิ้งป้าย ทอมมี่จริงด้วยนะ แต่ว่ามันไปมากเลยนี่สวยมากเลยอะเท่าไหร่ฮัม
101มั้ง
100เหรอ เสื้อมีแต่สวยๆแต่ว่าคือเราเหนื่อยมาก เหงื่อแตกพาๆเลย
สับหลัง
ต้องไปหาเสื้อเปลี่ยนแล้วแหละ โบเสื้อแถวนี้เหมาะกับคนนี้เนี่ย
นี่สีชมพูนี่
โอ้ยสวยอะ มันเป็นแบบเสื้อแบบ มันหนา
หน้าหนาว
วะมันสิจักมือ
เอง พี่เอ๋สีเทาอ่ะ
โบบ่เอาหรอโบ ยังบ่ถึกใจบ่ งามบ่ บ่ได้หรอ
สวย
แต่มันก็แบบว่าไว้แบบเวลาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้อะ
เออ
คือมันไม่ได้หนามากอะ How much I will
วันหรือเปล่า
เอาอีกแล้วค่อย แต่ก็แล้วค่อยก็สิโละเสื้อผ้าอันเก่าๆ
แม่แล้วก็ใส่มือสอง
<laughs>
แล้วก็จะประเด็นบางยี่ห้อมันเบอร์เอาโลกให้ค่อย
แม่ แล้วก็เสียดาย
แม่ ที่ ของครูมา
ใส่แขนบ่มันชอดขนาด ฝ่ามืออาบน้ำแล้วบนนี้
ได้
ฮะ ได้อยู่ ได้ สีเหลืองนี่อะไรอ่ะ บอ
มีแบบ
เกงขาสั้นเนาะ
พออยากได้ขาสั้นบ่
เบ็ด
ก็บอกเอาส่งกระบอกเพย์บอย
นี่ที่
<laughs> พรีเซนต์สิ ได้อะไรบ้าง หมดไป
เสื้อ แขนยาว
เท่าใดนะ100 5 ตัว
ก็
อันแรก
อันนี้135 บาท 4 โต อันนี้ โตเดียว
100
100 บาท
อันนี้
เสื้อสีชมพู
160
60
2ตัว
กางเกง50
ตัวเดียว
50
ประมาณจากบาทโบ
ประมาณ600กว่าบาท
ได้จากตัว
185 บาท
ได้เยอะเลย
หอ10บ่
ฮอด
หอ10ตัวเนาะเอา
แม่ร้านแรกเขาก็หาตัวแล้ว
เดี๋ยวเราต้องมาแต่เช้าเนาะมันฮ้อนเนาะขนาดว่ามาสายยังได้หลายปานนี้แต่ว่าไอจะบอกว่าถ้ามีเวลาเลือกอะได้ของดีเยอะเนาะ อุ่นนะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ
แม่ฝุ่น ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย